สวัสดีครับผมพัฒน์ภัทรครับผมนี่คือรายการรีวิวไฟไหม้ครับในคลิปตรงนี้นะฮะจะเป็น EP ที่ 9 ละ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูเจ้า Ranger Wildtrak 4x4 ครับผมต้องบอกว่าไอ้ตัวรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นตัวท็อปเลยทีเดียว ทีนี้ความพิเศษของไอ้คันนี้ที่ผมจะรีวิวอยู่นะครับจะเป็นการตกแต่งด้วยการใช้หน้าของเจ้าตัว Ranger Raptor ครับผมซึ่งผมต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเวอร์ชั่นที่ว่ามีความเหมือนมากที่สุดแล้วตั้งแต่ที่ผมเคยรีวิวรถมานะฮะเดี๋ยวเรามาดูความเหมือนของเขากันนะครับ อุปกรณ์อย่างแรกที่ผมจะพาทุกคนมาดูนะฮะจะเป็นในส่วนของตัวกันชนเสริมหน้าของเขาเนี่ยนะกันชนหน้าเนี่ยที่เขาเปลี่ยนไปใหม่นะฮะผมต้องบอกว่าวัสดุที่เขาเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นวัสดุที่เขาเรียกว่าเป็นพลาสติกแบบ ABS ซึ่งจะมีความต่างจากตัวอุปกรณ์อื่นๆที่ผมเคยรีวิวมาที่จะเป็นแบบพลาสติกเหมือน ทั่วๆไปหน่อยอาจจะไม่ได้เกรดคุณภาพไม่ได้สูงขนาดนี้ แล้วการติดตั้งของเขาไปนี่ฮะผมต้องบอกว่ามีความแน่นหนาอย่างยิ่งเลยเนี่ย ดึงออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยแทบจะไม่มีการเขาเรียกว่าเหมือนไม่ใช่งานถูกๆอ่ะผมต้องบอกอย่างนี้นะฮะและที่สำคัญก็ผมด้านใต้นะฮะตรงนี้จะมีการติดตั้งแคร้งซึ่งเป็นแคร้งเหล็กจริงๆนะครับความหนาจากที่ผมจับเนี่ยน่าจะประมาณมิลเศษมิลกว่าๆนะ ต้องบอกว่าเป็นการติดตั้งที่ลึกค่อนข้างลึกพอสมควรเลยทีเดียวทำให้ตัวรถดูมีความเขาเรียกว่าเหมือนแล้วก็วัสดุชิ้นนี้เนี่ยเราก็ใช้งานจริงๆเนี่ยด้วยนะครับไม่ต่างจากเจ้าตัว Ranger Raptor ปักแบบปกติเลยทีเดียวนะทีนี้ขยับขึ้นมาด้านบนอีกสักนิดหน่อยเราจะเห็นเป็นกระจังหน้า FORD นะฮะกระจังหน้า Ford ซึ่งถอด DNA มาจากเจ้าตัว Raptor แบบต้องเรียกว่าแทบจะ 100% เลยทีเดียวนะครับ ข้างบนครับผมตามต่อยข้างบนนิดอีกนิดนึงตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวสกู๊ปฝากระโปรงซึ่งเป็นในส่วนตัวที่ว่าเขาเรียกว่าทรงขึ้น step ขึ้นยกขึ้นมาสูงขึ้นมาสักนิดนึงนะแล้วทำการทำสีแบบเดียวกับตัวรถซึ่งตัวรถเป็นสีเทานะครับตัดชิ้นส่วนบริเวณบางจุดที่เป็นสีดำนะและเป็นสีดำด้านทำให้ตัวรถดูมีความเขาเรียกว่ามีความดุดันมีความสวยงามอยู่ในตัวเลยทีเดียวนะครับมีการเติมในส่วนของตัวเขาเรียกว่า ขอบนะครับเติมกรอบไฟหน้าเล็กๆน้อยๆนะฮะกับอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็ทำให้ตัวรถดูมีความเข้มขึ้นอีกสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูในชิ้นส่วนถัดมานะครับ มาดูกันที่ล้อกันบ้างล้อตรงนี้จะใช้เป็นล้อลายเดียวกันกับเจ้าตัว Fuel นะครับลาย Vapor นั่นเองนะตรงนี้จะเป็นขอบ 18 นิ้วรัดด้วยยาง Monster ครับผมสเปคยางอยู่ที่ 265 60 R18 นะครับก็ถือได้ว่าเป็นยางที่ สวยนะครับน่าใช้เพราะเป็นยาง AT แล้วก็ตามต่อด้วยล้อแม็กนะครับซึ่งทำมาค่อนข้างเข้ากันดีเลยทีเดียวนะทีนี้กระเถิบขึ้นมาจากล้อด้านบนหน่อยสักนิดนึงเนี่ยเราจะเห็นเป็นคิ้วซุ้มล้อ นะครับคิ้วซุ้มล้อไอ้ตัวชิ้นนี้เนี่ยก็ดีไซน์ขึ้นมาให้คล้ายกันกับเจ้าตัว Ranger เหมือนกันเลยนะฮะเอ้ยต้องบอกว่าเหมือนกับตัว Raptor แต่ผมต้องบอกอย่างนี้ แล้ววัสดุอย่างที่ผมบอกครับผมไม่ใช่งานถูกๆนะฮะเพราะมันมาเป็นชิ้นเดียวกันนะครับค่อนข้างหนาเหมือนกันเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูที่ด้านท้ายกันอีกสักหน่อยนะด้านท้ายตรงนี้จะเห็นเป็นลักษณะเป็นสติกเกอร์ลายโคนนะครับเป็นลายกราฟิก ซึ่งสีของสติกเกอร์เนี่ยเป็นสีเทาแบบสีเทานมนะครับสีเทา Conquer Grey เหมือนเจ้าตัว Ranger Raptor อีกเช่นเดียวกันนะฮะแล้วตามต่อด้วยอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Sport Bar นะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์เฉพาะของเจ้าตัวรุ่น Ranger Wildtrak เท่านั้น แล้วแถมยังมีด้านบนอีกตัวนี้จะเป็นตัวราวหลังคาซึ่งติดตั้งมาให้จากโรงงานอีกเช่นเดียวกันนะครับมาดูความแข็งแรงกัน โยกกันเข้าไป อันนี้ของจริงนะครับ ติดมาแล้วไม่ต้องกลัวพังครับผมใช้งานยาวๆเลย มีการเติมนี่ ฝาครอบถังน้ำมันอีกสักเล็กเล็กๆน้อยๆ แล้วมาดูความสวยงามที่ด้านท้ายครับผมนี่ตรงนี้จะเป็นไฟท้ายแต่งนะฮะแล้วมีการรมดำอีกสักเล็กน้อยนะตรงนี้เป็นไฟท้าย LED ซึ่งเป็นไฟท้ายทรงตัว C คล้ายๆเหมือนกับเจ้าตัว F150 นะครับตัวอเมริกานั่นเองนะแล้วก็ที่ด้านท้ายตรงนี้ครับ เราจะเห็นเป็น เบ้ามือจับซึ่งเป็นแนวก็เรียกทรงดาบนั่นเองโลโก้ก็สีดำต้องบอกว่าโลโก้สีดำแบบนี้เนี่ยที่เป็นโลโก้ Ford นะครับ จะมีเฉพาะในรุ่น Ranger Wildtrak เท่านั้น ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ครับผมที่ผมพาทุกคนดูไปเนี่ยนะครับอุปกรณ์ต่างๆรถคันนี้ผมต้องบอกว่าจัดเต็มพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับแล้วเน้นโดยเฉพาะเรื่องของความมีคุณภาพของเจ้าตัว วัสดุอุปกรณ์แต่ละตัวแต่ละอย่างแต่ละชิ้นนะฮะซึ่งผมต้องบอกว่าถ้าหากใครสนใจรถแบบนี้แต่งแบบนี้แต่งแนวนี้นะครับยังไงก็ add ลงมาใต้ description ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมทิ้ง contact ไว้ให้ไม่ว่าจะเป็น Line เป็น Facebook นะครับหรืออยากสอบถามเรื่องของตัวอุปกรณ์ตกแต่งบางชิ้นบางตัวนะครับก็มีเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ให้นะครับก็สุดท้ายนี้ครับผมนะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมครับส่วนในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะรีวิวอะไรกันต่อแบบไฟไหม้แบบนี้นะอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ